เดินข้างนอกก็ร้อนอาศัยร้านนี้นั่งดีกว่า เย็นสบายเย็นเย็นดิ
ใช่เย็นตาด้วยน้องเอลตูนมา นะเย็นตาแล้วก็ชื่นใจ
แล้วเมย์
อะไรฮะ
เดี๋ยวน้องไม่เสียใจน้องอุตส่าห์ไปทำมา
ไปทำอะไรมาเนี่ยไปทำหน้ามาปะ
หน้าเขาสวยอยู่แล้วทำนม ทำหน้าอก
โอ้มีหน้าขึ้นเนาะ
ไอ้เหน่งมึงใช้คำพูดผิด
เขาเรียกอะไร
นูน
นูนขึ้น
มันใช้กับข้างล่าง
มากันไม่ครบนะเนี่ยทำไมมากันแค่นี้
แล้วไอ้เหน่งกับพี่เอ้ย
ไอ้แจ๊ด
แจ๊ดกับพี่หลุยอะ
เฮ้ย
แหมพี่น้องคู่นี้เขารักกันดีนะเดี๋ยวนี้นะ
แตกตัวไปกันเลยอะ
บอกแล้วให้ไปหาพี่ปูพี่ไม่เชื่อผม
เอาไปไหนมาเนี่ยเป็นอะไรหน้าตาเป็นอะไรเนี่ย
เครียดมานานแล้วพี่ผมไม่ได้บอกพวกพี่เนี่ยผมเสนอโปรเจกต์หนังอะจริงมันผ่านแล้วแต่งบเขาไม่ยอมให้ผมสักทีเนี่ยผมไปเสนอเขาปีนึงคุยเรื่องงบไม่จบเลยเสียเจี๊ยกเสียเจี๊ยก
เสียเจียงหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาชื่อคล้ายกันแต่เขาเป็นเจ้าของหนังลพบุรี
เจ้าของหนังตูดแดงไม่ได้เอาดีๆ
มีแต่เสียเจียง
แต่คนละคนกันพี่
คนละคนนี่เสียเจี๊ยก
เสนอเขาไง
อ๋อหนังไขสาย
ใช่ไปดีไปไหว้ที่สัมภการไปเจอแกที่นั่น
เอาเหรอ เอาแล้วตกลงเขาไม่เอาเหรอหรือ
เขาเอาแต่เขาคุยงบผมไม่จบ
แล้วเสนองบไปเท่าไหร่อ่ะ
3,000 ล้าน 3,000 ล้าน
โอ้
นี่เยอะกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์อีกพี่
มึงทำอวตารอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ชาวตาร
3,000 ล้าน
3,000 ล้าน
แล้วก็ให้มาเท่าไหร่
ค่อยบอกหนังผมไม่น่าฟอร์มใหญ่ขนาดนั้นให้มา 30,000
แล้วเหลืออะไร
ตอนนี้จ่ายค่าเสื้อไปครึ่งเหลือ 15,000เขาให้ผมมาทำเวอร์ชั่นไทยไงไอ้ Lord of the Foil Lord of the Foil
อ๋อ Lord of the Ring Lord of the Ring
ไม่เขาไปทำเป็นแบบ
หนังอะไรเดินตาโป้ทั้งเรื่อง
เฮ้ยจริงไม่ได้พูดเป็น
จริงจริงจริงพี่
เอาแล้วยังไงอะ
แต่ว่าก็คุยกันแล้วว่าเอาพวกเราเนี่ยเล่นก่อนเอาไปแบบ
แต่อันนี้ฮะใครเล่นนักแสดงจริงคนไหนเล่นอันนี้ผมไม่รู้แต่เขาว่าจะให้ผมทำ draft แรกเป็น demo ไปก่อน
อ๋อทำเป็น demo ไปก่อนเหรอน้อง
ใช่ผมเขียน storyboard ไว้แล้วด้วยไม่ได้มีอะไรมากมาย
พี่น้องกันทั้งนั้นช่วยกันได้บอกพวกพี่แล้วการมีอะไรให้ช่วย
ใจแลกใจไว้น้องของแบบเนี้ย
อันนี้เขาอยากรู้ว่า feel แบบอันเอาทีละฉากนะผมจะพี่ช่วยกันพี่นุ้ย
ครับ
พี่เหน่งอะไรพี่
เอาได้เหน่งช่วยแสดง
ฮะ
พร้อมแสดง
dialogue เยอะเปล่าถ้า dialogue เยอะเหน่งจะตะกุกตะกักนะ
ไม่ใช่ dialogue พี่แต่อันนี้ส่วนใหญ่อะจะเป็น action จะเป็น action คือ
ขำอะไร
ไม่
dialogue เยอะป่ะหรือไม่จะ
เหน่งถ้าเล่นนิดๆหน่อยๆก็ได้เขาผิวแต่พี่ก็เหมือนกันนะแต่อย่าเยอะนะอย่าให้ดึกมากลิ้นจะเหลว
เดี๋ยวแค่ พี่ถ่ายเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าห้องพากย์แค่นั้น
เอาไปพากเอาอ่ะ
ใช่พี่
ใช้ของอะไรเนี่ยทีมพากอะไร
ทีมพากเหรอ
พันอะไร
พากของไอ้พันท้าย
นี่นะพากกินแสบตูดทุกคนเลยว่าน้ำพริกเลยบ้าไปเนี่ย
พันธมิตร
ไม่อันนี้เด็กรุ่นใหม่พี่พันท้าย
ไอ้เหี้ยมันใช่ป่าวะ
พระรามสอง
ตั้งแต่เจ้าของหนังแล้วเสียเจี๊ยบ ทีมผ้าก็ไม่คุ้นหู
นั่นพี่เดี๋ยวเขาไปใส่เสียงพากย์เอาเดี๋ยวพี่นุ้ย เป็น จอมยุทธจีนกับพี่เน่งพี่หลุยไอ้
จะแจก อันนี้ดาบของตัวโกงอันนี้ดาบพระเอก
ใช้นั่นไปก่อนนะ
พี่ฟัน improvise ไปเลยอันนี้ไม่ซีเรียส
ได้
ฟัน improvise เพราะเนี่ยมัน demo 5 4 3 2 action
ช่วยของเขาจะเอาไปอ่ะ
สีลายเพลง
สีลายเพลงอะไรพวกไร
ชี้หัวเท้า
ฮะ
ชี้หัวเท้า
เท้าเท้าเท้าใจเย็น
เย่งอย่ามาเย่งชิงชิง
ฉีตาโตตาโตแม่งแทง จู้ลุกจู้มาไปเปลี่ยนคู่ได้ไหม หรือไม่ต้องเอาแดดหรอก
แต่หลอกไม่เอาดีกว่าพี่ ฟันเลยดีกว่าฟันเลยเมื่อกี้เห็นแววตาสงสารเขามากเลย
โอเค
อย่าพูดเยอะ
ปากสั่นเป็นหนังตะลุงเลย
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องพอเจอแล้วฟันเลยนะ
ผม action แล้วพี่เอาเลย
ได้
5 4 3 2 action
ดึง
เฮ้ย พี่หนึ่งอันนี้ผมไม่เอา เอาชัก
ไม่ใช่หนังตลกไอ้เน่ง
เดี๋ยวมันกลายเป็นหนังตลกเข้า
เอาดีๆเฮ้ยไอ้
เจ้าอย่าอยู่ชัยภูมิ
อะไรอ่ะ
อย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลย
เฮ้ยพี่หนึ่งไม่ต้องพูดดีกว่าพี่หนึ่งฟันเลย5 4 3 2 action
เฮ้ยเฮ้ย
ขยี้ ฟันขยี้ไปพี่ฟันขยี้ไปหลุยทีทีเร็วๆไปที ไป ไป ไปฟันฟัน
โอ้ยเฮีย เมื่อไหร่มึงจะแทงกันแล้วที
ไม่แทงเรื่องนี้ฟันอย่างเดียว
อันนี้บ้าเลยฟันกันทั้งเรื่อง
อันนี้ดาบแรกดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเพราะวันนี้มี demo ไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวพี่เหน่งพี่นุ้ยรอก่อนพี่เหน่งพี่นุ้ยรอก่อน เฮ้ยพี่
ชี้วอกอเลยซอ
มึงรู้อ่ะกูจะให้เล่นอะไรนะ มึงพร้อมไม่ได้ถามใครเลย
ไม่ให้แล้ว
ของพี่ก็เป็นธีมว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาจะฟันไปแล้วฟันฟันฟันไปแล้วสุดท้ายพระอาทิตย์ดับแล้วทะลุเวลาไปหาพี่
ปัจจุบัน
ของพี่เป็นจอมโจรเหมือน
เวลาไปแล้ว
เป็น feel ลูแปง
ลูแปง รู้จักลูแปงป่ะ
ลูแปงไง
อะไรวะ
ลูแปงก็ ลูไอ
พี่รู้มาดีกว่าพี่
พี่ตาย ขนม
นะพี่พอพี่มาถึงเนี่ยพี่มาถึงพี่ต่างคนต่างมีปืนทั้งคู่พี่หลุยเอาปืนมา
เอามา เฮ้ย
พี่ หลุย
อยู่นี่ ในเรื่องเนี่ย พี่เนี่ย จะมาฆ่าเขาเพราะรู้ว่าเขาอะไม่ได้อยู่กับ ทีมมาเฟียเขาเขาอยู่บ้านคนเดียว พี่ก็เลยเคาะประตู
ได้หนู
ป๊อกป๊อกป๊อก แล้วพอเปิดประตูมา พี่ก็พกปืนมาด้วยเพราะกลัวคนจะปองร้ายพกปืนติดตัวมาสุดท้ายพอเห็นหน้ากัน พี่ก็ดวลปืน
ใช่ป่ะ
อะไรประมาณนั้น
แล้วก็ยิงเลย
อะไรประมาณนั้น
โอเค
โอเคนะพี่นะ
ได้
โอเคง่ายๆพี่อันนี้ demo โอเคพี่5 4 3 2 action
บ้านหลังนี้นี่หว่า ที่มันเป็นคู่อริของเรา มีใครอยู่ไหมวะ
เดี๋ยว อะไร
เคาะประตู
เดี๋ยวนี่บ้านเจ้าพ่อใช้ประตูสังกะสีอ่ะ มันต้องแบบพวกไม้สักหรือไม้อะไรที่มันแพงๆอ่ะประตูเหล็กหรืออะไรก็ได้
ไอ้สองพี่โทษที
ได้
อ่ะมา
เฮ้ย น่าจะเป็นบ้านหลังนี้แน่ๆเลยที่คู่อริของเราไม่ได้กล้าละ ต้องขอเรียก เฮ้ย มันไม่เปิดวะ
เอ๊ะ
มันใช่ในหลังนี้จริงๆไม่ได้กล้าละ
ไม่ใช่แน่เลย
ยัง
ดู
ดู
ไม่ได้นะเดี๋ยวไปตัดเหลืองนะ
โอเค เราลองเคาะดู
ดวงตาของฉันมันโอ้ อะไรไอ้แจ๊คไอ้เชี่ยเคาะขนาดนี้ไม่มีใครอยู่กับเถอะมึงเชื่อกู
ไม่ได้พี่ความแค้นวันนี้ผมจะต้องเอาเลือดหัวมันออกเฮ้ย
เดี๋ยวเอาเลือดหัวใครออก
เอาเลือดหัวมันออก
ไอ้แจ๊คดูสิไอ้นี่เหงื่อหรือเลือดมึงดู
โธ่พี่หลุยมันเป็นโลหะ
โลหะนี่มันจะไปโลหิตเยอะหัวกูเนี่ย
แต่พออันนี้ซีนนี้ได้แล้วแล้วพี่เปิดประตูมาเห็นว่าเป็นพี่บอลเห็นว่าพี่บอลพี่ยิงปืน3 นัด
โอเค
ยังไงพี่เป็นยังไงพี่
ยิงปืน3 นัด เฮ้ย
ไอ้นี่มันจะเคาะ
เดี๋ยว
ยังบีบไม่เสร็จ
เจ็บอ่ะเจ็บไหมก็เจ็บ เมื่อกี้ คือ
ไอ้นี่มันเคาะ
ฮะ
จังหวะที่มันคุยไอ้นี่มันเขาเคาะเรียกอยู่ข้างนอกไง
ฮะ
เขาเรียก
เขาเล่นเฉย
จะคอเหี้ยอะไรตอนนี้ไม่ได้ถ่าย
อ๋อผู้กำกับเขาคุยทางนู้นอยู่อ๋อเก็บ
อ่ะหนูเก็บไว้อ๋อ
ปากเปิกมึงสั่นเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยไปดูไปโดนเส้นไหนเขาด้วยนะ
โอเค
เอาแค่นี้ก่อน
ฮะ ไอ้ชัด
แจ๊อะไรมันคืออะไรอะไร
เสียงปืนไง
ปืน
เหมือนไหมล่ะ
ไม่เหมือน ยังไงก็ไม่เหมือน
เหมือนนี่พี่หลุยจะไปตัด
เสียงนั่งแพะแพะแพะ
เดี๋ยวไปปรับแหลมมา
ใส่ไปก่อน
เหมือนเสียงปืนแล้วพี่หลุย
ใส่ในห้อง
เดี๋ยวไปเข้าแหลมได้
ได้
อ่ะโอเคประมาณนี้นะพี่นะอันนี้ถือว่าซ้อมดีแล้ว เดี๋ยวเปิดประตู
นี่มึงยังไม่เอาจริงเลย
ฮะ
เมื่อกี้ซ้อมอะไรมันก็ตัดเอาจริงไม่ก่อนแล้วค่อยไป
อันนี้เอาจริงนะเดี๋ยวพอพี่บอลเปิดประตูมาพี่ตกใจ ยิงปืนใส่บอล30 นัด30 นัด
โอ้ยแก๊ส ปืนมันมีแค่ 4-5 ลูกก็ยิงแค่หมดแม็กก็พอแล้ว5 นัด5 นัด
พี่ยิง5 นัดพี่บอลหลบพอยิง5 นัดปัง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 ยิง5 นัดพี่บอลหลบพอพี่บอลหลบเสร็จปุ๊บพี่บอลลุกขึ้นมาพี่กระสุนหมดพอดี
ใช่
พี่บอลลุกขึ้นมาปืนจ่อพี่จะยิงแสกหน้า ปึ๊บ กระสุนด้าน โอเคโอเคนะพี่นะ
มีกระสุนด้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยดี
นี่เข้าบ้านนางนาคปะเนี่ย
บูลลี่ไง
ฮะ
เยื่อนไงน้องรัก
พี่มันไม่ต้องไปเปิดแบบ หน่วยสวัสดเลย
หนังบูใช่ป่ะ
เออ
โอเค
action
ไอ้ชัด
พูด อย่า
อุ้ย เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะอะไรมันคืออะไร
กระสุนด้าน
โอ้โหกระสุนด้านหนักมากเลยอะว่าเอาปืนจริงยิงเลยยิงเลย
อ๋อโอเคอันนี้ได้แล้วอันนี้ผ่านแล้ว
ยิงเลย ครับผม
ผ่านแล้วทีนี้ก็เอาฉากดวลปืนเลยพี่หลุยนะ
โดนกันเลยแบบโดนสองคนเลยอ่ะ
ดวลสองคนไปเลยนะ
แต่เฮ้ยเดี๋ยวแต่มาโดนสองคนเนี่ยมึงตีคนเดียวมึงตีไม่ทันหรอก
ฮะ
ทำเอฟเฟกต์ช่วยกันสองคน เราพี่น้องกันต้องช่วยกัน
อันนี้ฉากดวลปืนอันนี้พี่ยิงกันเองพอไว้เลยนะ
ผัดกันยิงคนละนัดได้ป่ะ
แต่ว่า
ฮะ
ผัดกันยิงคนละนัดก่อนป่ะ
อ่ะ
คนละนัดก่อน
คนละนะก่อนก็ได้เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้ถืออันนี้ถือคืออะไร เอ๊ะฉากนี้ไม่มีกระสุนด้านแล้วนะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้กระสุนด้าน
ไม่มีกระสุนด้านแล้ว
อ๋อทางนี้ไม่กระสุนด้าน
อุ้ยดีแล้วเนี่ยเห็นก่อนเลยเนี่ย
อ๋อนึกว่ามีกระสุนด้านด้วยไงนึกว่ายิงหมดแล้วกระสุนด้าน
อันนี้แค่
อ๋อ
จริง
ยิงกันนะโอเคอ่ะ
นี่ นับ5 4 3 2 action
มึงตาย มึงระวังตัว นี่ก็ได้นี่ไงตายได้นี่ไงตายดิตายนี่ต่างคนไล่สู้ไล่ตามไล่ไล่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามเลยเร็วเฮ้ยจับแบบสามแยก เฮ้ยห้ามเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยจุดพอ เฮ้ย พอพี่ สร้างแล้วหนังเลย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ